คลิปนี้เพี้ย Channel อยากจะทานยำมาม่าแบบเครื่องแน่นๆแซ่บๆ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ ก็นี่ฮะพริกแดง หัวหอมใหญ่ มะเขือเทศครับ มะนาว ขึ้นฉ่าย แล้วก็ส่วนตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยผมใช้ของมาม่ารสต้มยำกุ้งเลยนะครับ แล้วก็นี่ อ่า ตัวนี้พิเศษหน่อยเป็น น้ำยำที่เราเคี่ยวจากสูตรที่คล้ายๆกับน้ำยำของสูตร ร้านยำชื่อดังนะครับ จะประกอบไปด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา มะขามเปียก ประมาณนี้ครับ ก็เคี่ยวอยู่พอสมควรเลยเลยทีเดียว ก็ ค่อนข้างจะโอเคเลยครับ เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะอีกแค่ อาจจะเติมมะนาวลงไปหน่อยแค่นั้นเองครับ
แล้วก็ตัววัตถุดิบนะครับ เราจะเน้นเป็นซีฟู้ดหน่อยหนึ่งครับ ก็ มีกุ้งขาว ปูอัดครับ มีหมูบด หมูยอ แล้วก็หมึกกรอบครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการลวกวัตถุดิบนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำเดือดแล้วก็ลวกเข้าไปได้เลยครับ หมูสับก่อนเลย ต่อมาเรามาลวกเส้นมาม่ากันเลยครับ น้ำเดือดแล้ว ลงไปเลย ผมใช้สองห่อนะครับ โอเค
ตอนนี้พอเราลวกวัตถุดิบ แล้วก็เส้นมาม่าเสร็จแล้วก็พร้อมปรุงได้เลยครับ ใส่พริกลงไปก่อนเลย ตามด้วยน้ำยำที่เราเคี่ยวไว้นะครับ มะนาวครับ
ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบทานแบบไหน เติมอะไร เค็มเปรี้ยวหวานมัน เผ็ดน้อยเผ็ดมาก แล้วแต่เราเลยครับ นี่ พอรสชาติเราโอเคได้ที่แซ่บแล้วนะครับ เราก็ใส่เครื่องที่เราลวกไว้ลงไปเลยปิดท้ายโรยด้วยผักนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ยำมาม่าแบบเครื่องแน่นๆ แซ่บๆ เผ็ดจี๊ดครับผม พร้อมแล้วโซยกันเลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกับเพี้ย Channel ด้วยนะครับ